พี่ไปเที่ยวหนูหมดเยอะกับค่ารถแห่หนูอีกพี่จะจ้างหนูบ้างนะ
เลย
รถแห่ก็มินิมอลไง แล้วอ่ะ อุ้ยลืมโทรหาแม่เฟิร์น
แม่เฟิร์นจ้างรถแห่ไหมเนี่ย <laughs> แม่เฟิร์นจ้างรถแห่บ้างเด้อ
ก็เดี๋ยวพาแม่แซมไปหาดูกระจกแล้วก็พวกพ็อปต่างๆครับ
อืม
ไม่ใช่มุ่งนี่ครับ
ก็เดี๋ยวจะเรียกอะไรเนี่ยนะ
ต้องลงวัด
ตามนี้เลยเหรอ
ใช่จ้า
ช่ำๆ
ก็คือแค่บอกก็คือปุ๊บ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 เลย
เดี๋ยววัดอันนี้ก่อนพี่หนุ่มแป๊บ
อัตโนมัติอยู่แล้ว
มาแล้ว
อะไรเนี่ย
ที่บอกครับ
แว่นตา
อะไรนะพี่แซม
วัดอันนี้ก่อน
อ่าลองลองดู
ทีมซีบ้าวมากนะเหรอ ใครบ้านเห็นทีม A ทีม B อยู่ว่าเขาเขาคือบ่ลงเบื้องหลังเนี่ย
เขาสิเขาเริ่มมืออีกแล้วครับน้องอาร์มไปเก็บไปเก็บเบื้องหลัง
ฮะ
คุณพี่กำลังแต่งหน้าอยู่
อ๋อ
น้องอาร์มไปเก็บเบื้องหลังบน
เวทีชีวิต คอนเซปต์เวทีชีวิตพี่น้องฝากติดตามไปเด้อ เด็กน้อยโตเกียวมิวสิกแบ่งเป็นสามทีมทีม A ทีม B ทีม C
แล้วก็แล้วก็จะมีทีมดีด้วยเบนจะเล่นคนเดียว
เล่นคนเดียว แคบหมูส่งเข้าประกวดบ่
แค่หมูต้องเข้าประกวด
ผมไม่อยากไปนั่งเก็บแคบหมูเบิ้ง
เท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดคูณสี่สิบนิ้ว
ขนาดป้ายใช่ไหมขนาดรูปใช่ไหม
ใช่ขนาดรูป
เนื้อหมู
เราใช้รูปตัวนี้เลยเนาะ
ใช่
กระเทียม
ไอ้นุ่มไปหาสปอนเซอร์ถ่ายเด้อ
ฮะ มันจะเป็นงานกันแค่พูดเลยสปอนเซอร์เฮ้า เออ เอาเท่าไหร่เลยนี่เฮ้ย
เบ้ากันไงตัวกันไง
อุ้ย
เอาโดนหลายคนนะนี่
นอนเป็นคู่เป็นคู่อยู่เหมือนขึ้นในกระได
โอ้ยจะตายลูกน้อง
บอส
จะตายลูกน้อง
ตอนตอนแรกไฟห้องบอสมันเหมือนมีอะไรระเบิดออกมาค่ะ
ก็เลยได้มานอนนี่
แล้วก็กินนอนที่ไหนเมื่อคืน
นอนที่ห้องตัวเองใช้ตะเกียงนี่ไง
นอนข้างบน
ตะเกียงอันนี้จูน
ชื่อดีๆที่ลงตัวบ่ ที่โตเกียวมิวสิก
นายอยู่ห้องโกกีก็เปิดไฟข้างไว้
confirm แล้วนะ
คุณแม่คุณแม่จะไปเก็บเนี่ย
พูดได้เลย
เหรอวันที่อะไรนะ
เจ็ดบ่ายโมง
โปสเตอร์ต้องออกไหมเนี่ย
อ๋อ พูดไปไหมล่ะ
ต้องขึ้นรูปพี่
ใช่
พี่ชาย
แล้วค่อยโปรโมท
แล้วค่อยกันมั้ง
จะพูดเลยหรือว่าค่อย
หรือรอ เป็นคลิปต่างหากบ่
ก็บอกกันเกินไปกันไหนที่ล่ะเพื่อเช่ากันม่วนขยันมาก
เอา
ก็ม่วนบ่
ก็เงินเหมือนจ้างสองสองครั้งเลยนะ
หรอแต่ว่านี่คือเขารู้หมดแล้วเขาเขาแบบว่าเตรียมไว้หมดแล้ว
ธันวาก็มีอีก อ๋อ
อืม
วันที่เจ็ดนี้ รถแห่โตเกียวมิวสิกถ้ากูพูดเองหรือว่ากูพูดผิด
ก็พูด
ไว้ตื่นเต้น
ตอนนี้คนดูเท่าไหร่คะ
ว่าว่า
ปุ๊บปั๊บเลยนะนี่เมื่อกี้เลยนะนี่
ตอนนี้คนดูเท่าไหร่
ห้าพันแปด
ตอนนี้คนดูห้าพันแปดใช่ไหมสวัสดีค่ะทุกคนโกกิจะมาบอกข่าวดีนะคะพี่น้องชาวอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นเท่านี้แหละเนาะ พี่น้องคะมีลูกค้ามาดามฟินเขาโชคดีมากพอดีว่ามันเกิดคุณทรายไม่รู้ว่าหลายๆคนได้ติดตามไหมคุณทรายเพิ่งแจกเงินล้านไปพี่บิ๊ก
อืม
แล้วจะแจกอีก วันที่พี่ไปได้กับคุณทรายจะแจกอีกล้านหนึ่ง
อืม
นั่นแหละแต่ว่าทีนี้คือลูกค้าคนที่โชคดีคนคนคนที่แล้วค่ะเขาคุณทรายกับพี่บิ๊กจะไปแจกเงินจะเอาเงินไปให้เขา เอาเงินล้านนี่แม่ไปให้เพื่อนเลย
เงินสดนี่บอก
ใช่เอาเงินล้านไปให้ลูกค้าที่โชคดีของมาดามฟินคนนั้นแล้วมาดามฟินก็ยังใจดีจ้างโตเกียวมิวสิกไปแห่ไปหน้าบ้านเขาอีก
ป้าประแจกเงินมาอะไรเอาอะไรให้ไปแห่เขาฟังหรือบอก
ใช
ใช่เป็นร้านได้บ่
่
อืม
ใช่ เพราะว่า
คือโชคดีแท้
เพราะว่าคุณทรายอยากให้พรีเซน
ซื้อจะขวดน้ำหอมในเงินล้านน่ะ
ก็ซื้อหนึ่งออเดอร์หนึ่งออเดอร์อะไรประมาณเนี้ย
หนึ่งออเดอร์
ลูกค้าที่มีออเดอร์เขา
ไม่ถึงพันด้วยซ้ำ
เพราะว่า
กูเขาน่ะ
ใช่บอกเลยว่าเลิศมากนะคะทุกคน
ก็คือวันที่เจ็ดรถแห่โตเกียวมิวสิกที่อำเภอกระนวนบ้านไหนตำบลใด
บ้านตำบลนะเขาบอกอีกทีนึง
กระนวลขอนแก่น
อ๋อ
แต่ที่น่าอยู่อำเภอกระนวน
นี่ เออ กาฬสินธุ์ กระนวลอยู่ใส่
ขอนแก่น
เขาจะ
ขอนแก่น
ขอนแก่นค่ะอำเภอกระนวนขอนแก่น
ขอนแก่น
อ๋อผู้ใดที่อยู่แถวนั้นก็ไปแห่รวมยินดีได้คุณทรายบอกว่าใครที่ไปก็อาจจะมีอะไรแจกด้วย
นั่น
นึกออกไหม
มันก็บริไกลเหมือนกันนวล
อาจจะมีอะไรแจกเพราะมันเป็นโปรเดือนเกิดของคุณทรายเลยคือบาดามฟินเข้าใจป้ามใจถึงมากๆเลยนะคะทุกคนวันที่เจ็ดนี้อย่าลืมไปแห่กันเด้อบ่ได้รางวัลแต่ว่าไปแห่กับมวลเลยเพราะว่าไปพอโตเกียวมิวสิกแบบเต็มรูปแบบคือเก่า
เดือนนี้บ่
ใช่วันที่เจ็ด
วันที่เจ็ดนี่
ก็วันที่สิบเจ็ดเธอไป
มึงเฮือเนี่ย
หนึ่งเฮ้อนี่
ทิพเจ็ดกับไปบ้านพี่ย่าเขารุ่มมาเดี๋ยว
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดวันเกิดพี่ยา
แม่ก็ไปแห่ไปแห่จะพี่ย่าเขารุ่ม
แต่อันนี้ แต่อันนี้ไปแห่แจกเงิน
เจ๊อ้อยเปิดร้านนะวันที่สิบเจ็ด
บ่อยู่แล้วจ้า
ผู้ใดอ่านได้ข่าวแล้วก็อย่าลืมกระจายข่าวในด้วยค่ะ
เลื่อนมือด้วยนะ เลื่อนมันก็ได้นะ
เอาทำไมไม่ชงให้นี่ฉันเป็นผู้เข้าประกวดอีแต่ความกดดีดีเลยแต่ละมือแต่ละมือก่อนเลย
คุยงานกับ การงานก่อนทีนี้มาทำทีไปแล้วคุยการงานต่อก่อน
แต่ละมือแต่ละ
เอเจนซี่สาวบ่ ไม่หยังไม่เป็น ที่เป็นกีตาร์
เอาอีอุ้ยมันแต่งความนะญาติเป็นแม่ผู้เข้าประกวด
กีตาร์เขาบอกมาขมือนี่ผมเอาเสื้อนี่เขาตีพี่เขาเปล่าเด้อ
ฉันเอากลับไปแล่นเด้อเดือนไหนที่ก็เดินทางเหรอเด้อ
ว่าหนาวมั้งเออหนาวแล้วมั้งเออหนาว
ว่าหนาวแต่ใส่ซื้อนี่แหละ
ไปฟินแลนด์ไปย่าย
วันที่สิบหกเดินทางจ้า ไม่อยากเปลี่ยนตั๋วไง
เราจะบินด้วยถึงผมกัน
มันจะได้ไม่ได้ตัดวีซ่าไง ข้าเราคนนั้นบ่หวน บ่หูอีหยังนะกลับบ้านด้วยนะวีซ่าจะหมดแล้ว อ่าอยู่แต่ คุกคีแต่อยู่อ่ากับหมอลำน่ะรู้ดีวีซ่าฉันหาวอนจ้า ตลอดชีพจ้า
ตลาดชีพ
ไปไซก็ได้ แว่นตาแค่นี้แว่นตาโทรศัพท์ไปนี่ ฉันกินไปช่วงนึงเนี่ย
อยู่ร้านเบียร์
อะไร โทรศัพท์เอ็นแว่นตา
โอ้พักกระเทียกันกับพี่หนุ่มพี่หนุ่มอย่าอย่าไปจ่ายนะเพราะว่าไม่รู้ว่าใครใช้ชื่อไอ้บิ๊กหรือเปล่า
แว่นตาฉัน
ก็สิได้ซื้อ
แว่นตาแฟชั่น งามงามดีแล้วกดว่าสร้างเมืองมันเป็นอะไรเขาใส่มันรอ แต่ว่าเขาใส่เป็นในบุญเนี่ย
คือเลือด
ตื้น
เสือกีตาลืมบ่นี่
ได้แล้วเหรอ
ใจไปเอฟไฟกันบ่เรื่องไหน
ฮ้อน
ให้ยัง
ไปห้อง
ไปไปเสียบเด็กอะไร เจ้าจะฝากอะไรมันไม่ได้อย่างนั้นหรอ ค่ายหมดยังไง
ใครจะกินบ้างเนี่ย
อ๋อมันบ่มีโลโก้ตรงนั้นคือ
แม่ไม่รู้กู
เอ้าอุ้ยมึงเป็นมึงเป็นนวดตลาดนี่บ่เคยเป็นนวดบ่
อืม
เขานวดดีอยู่เด้ นวดดีแบบนอนโกนเลยนะ
เป็นบ้านวันนี้น้องมีอภิสิทธิ์ตัวจริงหล่อไหม
โอ้กะรอละเนาะ
ทายไปบ้างคำว่าสัน
วสันเปี้ยวสัน
โอ้
กับ เอฟ ซี เนาะไม่ใช่มโนนะใช่เป็น เอฟ ซี จริงๆ
พี่บาทำห้างอยู่
มันเป็น
พี่ปานถามนั่งพี่ปานเองบอกท้ายรูปนะเด้อเอ้ยอยากเห็น รู้จักมิกอภิสิทธิ์เพราะใครเพราะพี่ปาน
อืม
อืม
มิกอภิสิทธิ์
รอติดตามเด้อ ว่าจะมีอะไรกับเมฆอภิสิทธิ์
ตีตัวเนาะสูวินมาแบบปุ๊บ นอนโรงแรมตอนเช้าก็ไปเลยอ่ะ
เนี่ย ตามจริงนะนั่งนั่งจะได้เจอบิ๊กยูแต่นั่งบริบอกบิ๊กล่วงหน้าจองเขาบอกเขาแหมแล้วเขามีรถแห่แหม
เอาก็นึกว่านัดกันไว้
เลยบริ นัดอยู่แต่ว่านั่งคิดว่าบิ๊กยูตีตลอดนะ กับกับบ้านท่าน
นี่งานหลายเหลือแต่กระดูก
เมฆบอก
เออ
เขานักสู้ <coughs> มาส่งอย่างให้กินเนี่ย
นาริตากาแฟจ้า
อ้าขึ้นมาแก้วไง มันกับเป๊ดำเอารวด
ว่าแม่ สรุปเป็นฉันมันเกี่ยวคนกินมา
อันนี้คือกาแฟนาริตาพี่น้อง คุณแม่ทานให้ดื่มวันนี้คุณยายก็มาแล้วนอนเวียนแล้วกินเขาแล้วก็นอนเวียนผู้ทอง
จะซ้ำเล็กหน่อยล่ะ มือเสามาทำความสะอาดครัวเราเห็นหมดได้ไหน
เราเห็นเหมือนกาสายครับ
เออเราเฮ็ด
หนึ่งเขาเปลี่ยนแกนให้แล้วแล้วเปลี่ยนแกนให้
นะ
ทีมบี
เรียบร้อย
เออ
ปาดน้องสกายวันนา
ทีมบี
สกายก็ยังเจ้าหญิงอังกฤษเป็นกันเลย
นั่งสวยเด้อ
กับลูกลูกอังกฤษเนาะ คนอังกฤษนั่นน่ะ
อุ๊ย
ปั้นต่อไปค่ะ
น้องแม็กแล้วนะ
อันนี้เปิดเสียงไม่ได้แต่ว่าเปิดภาพได้อยู่
อืม
เป็นอะไรนี่เป็นจอนเหรอ
มึงจักปั้นเกเท่าแถวนี้นะเด้อ
ที่เซอร์มามาที่เซอร์ออกมามันปะเนี่ย
ของไปของมัน
ป๊าด
แล้วทีมเขาขิงกันอยู่แล้วเขาไม่ยอม
เขากระจายอยู่เลย
ถ้าสั่นรอบหนักกับเฮสีซะสู
เขาคิงกันอยู่แล้วค่ะ
สู้จะได้เฮกันเอง
เข้ากับทีมงัวไป
โอ้สปอนเซอร์กับ
เขาก็ โตเกียวอะไรนะอะไรนะอะไรนะ
สนับสนุนกับเขามากประสัน
พ่อแม่ไหมวะ
ชูอะไรนะ
รู้สึกว่าเขาได้ทำกันเองจริงๆแบบ
ก็มีหลายๆ อี พี ไง
เออพวกเธอไม่ต้องคิด
เออ
ตอน
อะไรเขาตรงนี้ก็
ซีซั่นสอง แต่ว่าซีซั่นหน้าก็เอาคุยแบทเทิลแก้วนี่พี่น้องขันกาแฟจะได้ก็ต้องอิ่ม
อืม
กาแฟกินแล้วอิ่มเลยบ่อิ่มมือขึ้นเป็นไปเพราะแก้วไง
อันนี้อันนี้กดแต่พนันไปเนี่ย
บอลลูนมันหยุด
นี่นี่อันนี้ก็ได้นี่
อ่ะพี่หนุ่มก็บอก
จะเทใส่มันร้อนไง
อันนี้ก็ได้
โอ้ยปุ่นน่ะได้เสือสิไปฟินแลนด์เหรอเด้อ ก็ไม่ได้แต่งหน้าดอกก็งามอยู่
หน้าไปก่อน
ดูคิวให้หน่อยแม่บีมาเท่าไหร่นะสิบหกหรอ
สิแต่งเวลายี่สิบสี่ สิบหกบ่ายสาม
ดูคิวซีบอสอยู่ไหนบอสมาไหม
สิบหกบ่ายสาม
อืมไม่จะได้ยื่นวีซ่าถ้าไม่ยื่นก็ค่อยไปค่อย
เดือนเดือนอะไร
ไม่ไปพร้อมกันเลยจะไปทีเดียวอาทิตย์เดียวก็ไปเดือน
เดือนไหน
เดือนหน้า
หน้า
เดือนหน้าสิบหก อาทิตย์สักอาทิตย์เหรออาทิตย์หนึ่งเหรอ
อาทิตย์หนึ่งก็พอ
แม่ลูกชายเปียวเมียสเปนมาเศรษฐีสเปน
ไปอาทิตย์เดียวก็พอ
เข้าสเปนก่อนแล้วเราค่อยเข้าฟิน
จะขอวี
เอาเข้าฟินก่อนเข้าสเปนเลยก็ได้แต่ก็ขอวีซ่าเหมือนเดิม
อ๋อ
จะนั่งแยกนะขอนั่ง
แต่
business
ขอนั่งเฟิร์สแล้วกัน
เป็นตะทีบดีนะ
เปิด
คือฉันตัดขาความเป็น
บิส
ไม่เฟิร์สที่ว่ามาจอดอยู่บกส
แม่ลูกจ้ะ
เพื่อนเบี้ยวคอนเทนต์เหรอ
อันนี้ไม่ได้
เอาถามให้เขา
บอรู้ด้วยเนาะโอ้โอ้บ่ได้โปรโมทให้ได้นี่
เฮ้ยรูเดอร์
ก็ดีอยู่
ก็ดีอยู่เขาก็แต่เขาไปจริงเอาไปเองเราจนยอมว่าเอาเขาจะทำ
คือดีคือดี คือมันดี
เว้ยชัดบอลต้องคอนเสิร์ตเคยจ่ายฉันอยู่ไอ้ที่เด็ดอยู่ เคยจ่ายฉันหลอกไปลองเพียงเคยยวน
แบบเลิศอ่ะ
เออไปจ้างรีวิวรถ
แต่ได้ปะ
บะเมนเลิศ
เขาจริง
เลิศภาษามีผู้หนึ่งนอนกุนจากจากขอนแก่น
เขาแต่มันเลิศนะมันนั่งสบายสบาย
จากกรุงเทพขอนแก่นไปนอนกุน
แล้วแปลวเหรอ
อีอุยละเจ้าจะถ่วงยายกูศูนย์เดี๋ยวไปนอนกุนโกนยังกระดอกกระเดียกโกนอีหลีโกนแบบพวกเก่งใจได้บ้านในเมืองไหม
อืม
แม่กินอะไรนะ
นาริตากาแฟ
อ๋อหนูกินทุกวันเลย
ดื่มทุกวันพี่น้อง
ดื่มทุกวัน
ดื่มทุกวันดีทุกวัน
โอ้ย ฉันจะไปตัดหน้าทองกับกรวินแล้วนะ
อยากได้แคบหมู <coughs> แคบหมูนี่คือใครอยากได้ TikTok เลยเด้อกด TikTok เลยเลื่อนอย่างนี้ก็มีหรอ
ตรงตรงนี้ก็ได้รหัสดูได้เลย
<coughs> มากเสียง
บ่
แคบหมูคอสองสองเก้า
บ้าน บ้านไหนหรอก
เอาไว้ไหนบอ
อืม
เอาทีละอย่าง
โอเคติดไปเลยสินะ
เยอะยังอย่าเพิ่งสับสน
มือสามีอันลูกค้ามาเอาอยู่ออฟฟิศบ่อยากเอาให้ดอกแต่ว่าเห็นเพิ่นยืนมาเพิ่นเลยต้องเอาให้เพิ่น
โอนที่ไหนคะแคบหมูเช้า
โอ้ดิฉันค่ะ
แหม
เออกระปุกนึงค่ะ
ยักยอกบริษัทแล้วนะคะนี่
สิไม่ยักยอกเอามาซี่มากค่ะเอามาค่ะสิโอนให้ค่ะ
สองร้อยยี่สิบเก้าบาท ยักยอกบริษัทแล้ว
สิไม่ยักยอกอย่างค่ะมันสิเบิดอายุแล้วค่ะอยู่หลังๆอ่ะดูล่างนึงอ่ะนะ
เอามาบัดนี้ พี่น้องอยากได้กับปูกาแฟ อันนี้ต่างแบบสนุกสนานนะเรื่องบอซี่เดียบอขายบอบอได้ขายแบบต้องการขายหลายมีอย่างละสิบละซาวสิบกองเศร้ากองพี่น้อง
อ่อนถอดเลยเด้อ
อันนี้คนกาแฟบางคนถามว่าชงน้ำเยอะจังไม่ต้องคือบางคน
กระมักเนาะ
บางคนชอบน้ำเยอะน้ำมาแล้วแต่เพราะว่า
กระสอบแหม
แต่บางแต่ว่าสำหรับแควนนี่คือของกินได้เหมือน คันลายมันก็รู้สึกกินมันก็อิ่มไปเลยสินะรอบอสพาเที่ยวฟินแลนด์ คอยคิดเรื่องนี่บอกเลย
ฟังเลยบ่
comeback แน่นอน
คำแบบอย่าง
แต่ว่าเสียดายว่ามันไปง่ายบ่แม่นย่ำไปไปง่ายบ่แม่นไปแหม่
กินรอบ เงิน
แต่ไม่ร้อนไง
อาทิตย์หนึ่ง นาวบ่
มันบ่มีเพียงให้ป้าไปเบิ่งป้าไปเดี๋ยวไง
อากาศเย็น
มือไปได้แล้ว
เออ
ก็เลื่อนได้อยู่แล้วเดือนนี้บ้างก็ไม่ว่าง
เดือนนี้ก็บ้างเยอะอยู่นะ
ถ้าว่างต้องเป็นอาทิตย์ได้เพราะหนึ่งเดือนห้ากับสองมือแล้ว
แมน
เธอยืนวิสาอีกเดือนนะฮะละ
ยังไม่สั้นนะห้าวันพอ
ห้าวัน
มีไปธุรกิจของตัวเองนะ
ไม่มีเช่าเขาเอาตอนนี้เช่าเขาอยู่ ขออนุญาตกินกาแฟก่อนนะครับ
โอ้ยบอซื้อรถไฟนี่แหละเสียในหัวอยู่สันนี่
เป็นยัง
เด้
คืออันเนี้ยกินหลังอาหารก็ได้หรือกินตื่นขึ้นมาก่อนเออตื่นขึ้นมากินก่อนก็ได้
หรือก่อนนอนก็ได้
หรือก่อนนอนก็ได้หรือตอนไหนก็ได้แต่ว่าให้กินตอนเช้ามันจะดีเพราะตอนเที่ยงมันจะออกแบบเลือดเลือดเลย อันเนี้ยกินแล้วมันกินแล้วมันง่วงเด้อเพราะว่ากินกาแฟยี่ห้ออื่นกินแล้วตาแข็งของเรากินแล้วง่วงหลับโกรธสุดๆเลย
ใส่ ใส่เพราะใส่ไอ้ ไอ้
คาเฟอีนมันต่ำเพราะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพจริงๆนะครับพี่น้อง
แมน มันแบบว่าตาแข็งตาดีตาส้น
เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพจริงๆว่ารถแห่คนหลายหลายหลายพี่น้อง มันมาเบิดอุดร
ว่ามันของฟรีบ่
แต่ของพี่แหละเมื่อเบิดอุดร
ลองที่อะไร ลายอีหลี
หลายอีหลี
จนล้นตังจนล้นออกมาน่ะ
ฉันเห็น แต่มันเลิศตรงที่ว่ามันไม่แบบว่าฝนตกเข้ากับมาตรงอย่างไง
บ้านหมอลำแกเนาะ
ถ้าไปเช่าสถานที่ต้องไปแบบนี้ลูกค้าถ้าจะเอาไปนะหมายถึงว่าถ้าไม่ได้เฮดนะเฮมันนึกว่าจุดหมายก็อยู่ในโดมนะโอเคที่สุด
เรียนฟรีตอนว่าเขาสิบเอ็ดคิว เห็นไหมการลงทุน
อืม
เลิศ
การตลาดมันคนเรามันคิดเหมือนกันเนาะ ไปฟรีเธอนึงแต่ว่าหมู่บ้านได้สิบคิว สิบคิวคิวละหกหมื่นหกหมื่นคูณสิบเท่าไหร่
หกหมื่นคูณสิบก็หกแส
จบค่
น
ส่วน
ะ
ไม่แต่ระยะทางที่ไกลมากก็บวกเพิ่มถูกไหม
ก็บวกเพิ่ม
ก็บอกเพิ่ม
พูดถึงว่า
สุราษฎร์แม้สะอ่อนมาตกเอิญเด้อ
ครับพูดถึงมีเขากำลังรอ confirm อยู่สุดท้าย
ฉันบอกไป
สุราษฎร์ไกลอยู่นะ
เออเออเออ
เอาเดี๋ยวนะ แล้วก็มีลูกค้าเขาจะไปแก้บนยอดขายด้วย
เออนี่ไง
อยู่วัดจุฬามณี
มัจจุรามณีคิวหนึ่ง
บื้ ย
สมุทรสงคราม
ใช่
ที่ใส่สมุทราม
ใช่ไหมพี่แกไหม
ใช่
ใช่วัดจุฬามณีแม่กลองเลยจ้า
มัจจุรามณี นั่นแหละ
แต่ว่าเขาเขากำลังดูอยู่ว่าราคาแบบอะไรไงแต่ว่าเขาเขาจะไปแก้บน
มันก็ ต้องเพิ่มมาแม่นระยะทางใส่ เชื้อเพลิงเนาะคนเดินทางอีก
ถ้า กระบอกนั่นกะ
กระปุกแดงๆอ่ะแม่โน้เขาจะไปเขาจะไปแก้บน
เหรอ
เอาเหรอ
เออ
แล้วก็ไปไปขายต่อตรงนั้นเลย
กันนั่นล่ะ
เราไม่แก้บนได้ไหมเราไปขอเพิ่ม
เขาไปแก้เอง
ได้สิบคิวเมื่อวานนี่พี่น้อง
เดี๋ยวรถแห่เอียงขึ้นไปทั่วประเทศไทยถึงงง
หกหมื่นคูณสิบ
เอาก็ประเทศไทยนะ
ปกติรถแห่มันไม่ได้ไปแข่งนะเด้
ลาวก็
แล้วเขาบอกว่า
ลาวเขาก็เอิญเป็นนั่นตัวนี่
ภาคใต้ไม่เคยมีรถแห่
อีหลีบ่
ใช่
สุราษฎร์มีรถแห่เหรอ
ว่ามีรถแห่
มียังไงมากับผักเข้าไปซื้อไหนไง
รถแห่มีแต่บ้านเขาเฮ็ด
มีแต่คนอีสานส่วนหลายก็ภาคกลาง
นี่จะตั้งหน่อย
ครับไม่แบบแบบที่เราเห็นไม่มีอยู่นู่นน่ะไม่มีถ้าไปเป็นแบบเครือเรียกแล้วล่ะ
รถแห่ไปแก้บนเลิศมาก
รถแห่นี่มันขับเร็วได้เท่าไหร่ความเร็ว
ก็สีได้ซ้ำรถบรรทุกมาละหอดบ่ล่ะ
ลอยปะ น่าจะขับเร็วบ่ได้หลาย
โอเคครับโอโอเคครับโอเคได้ได้ครับ
แปดสิบ
แม่นอันตรายเด้
ก็เลยก็เลยคูณสองเวลาปีกสุระ